อ้วน
อะไร
กูว่ามึงลงไปตบกับกูหน้ารถไป
ไม่มีใครเอาแล้วมึงอะนอกจากกูเนี่ย
เพลงนี้นะครับเห็ดเผาะแต่งเองนะครับสมัยที่มีความรักซาบซึ้งนะครับหลังจากที่โดนผัวทิ้งก็เลยแต่งเพลงนี้ไว้นะครับเพิ่งมีโอกาสจะทำ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คำบางคำมึงพูดอันตรายกับงานนะเฮ้ย
เอามายังอยากฟัง
ดนตรีมาครับดนตรีมาครับ
ฟัง ฟังเพลงนี้ครับ
ขอฝากไว้ด้วยนะครับอัลบั้มใหม่
นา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 เพลงหนูเพลงหนูฟังฟังฟัง ส่งเสียงเพลงไป
อ่าปรบมือสักครั้งครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
กับสายลมโบก คือเพลงเศร้า โศกจากโลกคนถูกทอดทิ้ง ผู้หญิง คนหนึ่งซึ่งเคยพบชายรักจริง บัดนี้สิ้นแล้วทุกสิ่งถูกทิ้งไม่เหลือเยื่อใย ฝากเสียงเพลงไปกระซิบบอก ผู้หญิงบ้านนอกบ้านนอกคนนี้พี่ จำได้ไหม พี่เคยหนุนตักบอกรักน้องสุดหัวใจ
อ่าน้ามาแล้วเว้ย
พี่ยังกระซิบไกลๆ
ขอบคุณครับ หอมแก้ม
แม้ตายก็ไม่ จากจร โอ้น้ำตา อาบหน้าเมื่อพี่เปลี่ยนไป
ว้าว
ลืมคำที่พูดไว้
น้าหลานกัน
โอ้ ไอผู้ชายกะร่อน หัวใจแทบสุด รักเราแสนสุดยอกย้อน ชีวิตยิ่งกว่าละครร้าวร้อนเหลือเกินหัวใจ ฝากเสียงลมมาบอกลาถึงพี่ ผู้หญิงบ้านนอกคนนี้ ที่พี่เคยรักหมดใจถึงน้องมีสิทธิ์ จะคิดห่วงห้ามพี่ไว้ แต่พี่ไม่เหลือใจให้ น้องเองก็ต้อง
ขอบคุณมากครับ
ขอลา
ขอบคุณคุณแม่มากครับขอบคุณครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะแม่ค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงอยู่ในเอ่อเป็นเพลงที่กำลังโปรโมทอยู่
ใช่
เป็นเพลง ด่าผัวว่าง่ายๆ
ผู้ชายจะฟังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่สำหรับสุภาพสตรี
จะบอกว่าท่อนหลังมันแซ่บมาก
ค่อนข้างจะกินจะลองฟังดูครับมันด่าเต็มๆอะครับนะฮะ
เพลงนี้ลุงอูดแต่งให้ด้วย
มึงต้องเรียกฟ้าประทานเข้ามายืนตรงนี้ด้วย
มานี่มานี่
มาขึ้นมา
มายืนมายืนฟังมาด้วย
ขึ้นมาฟังเพลง
โอ้น้ำตา อาบหน้าเมื่อพี่เปลี่ยนไป ลืมคำที่พูดไว้
เพลงชมพี่อะ
โธ่ไอ้ผู้ชายกะล่อน
เพลงชมเพลงชม
หัวใจแทบสุด รักเราแสนสุดยอกย้อน
ชมไปเลย
ชีวิตยิ่งกว่าละครเราร้อนเหลือเกินหัวใจ ฝากเสียง ฝากใจฝากไปถึงพี่
เพลงชม
ผู้หญิงบ้านนอกคนนี้ ที่พี่เคยรักหมดใจถึงน้องมีสิทธิ์อย่าคิดห่วงห้ามพี่ไว้ แต่พี่ไม่เหลือใจให้ น้องเองก็ต้องขอ ลา แม้น้องมีสิทธิ์ อย่าคิดห่วงห้ามพี่ไว้
ชมชม
แต่พี่อยากไปก็ไป ชิบหายไม่ต้องกลับมา
อ่าเสียงปรบมือให้กับฟ้าประทานสักครั้งครับ
คิดดูดีๆนะพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงชมกูตรงไหนเนี่ย
ชอบ
เพลงนี้เพลงนี้เป็นเพลงเป็นเพลงที่
ชอบชอบอยู่ท่อนเดียว
ทำไม
ชิบหายไม่ต้องกลับมา
กูได้ยินแล้ว
จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงเศร้าแต่พี่ชมพูฟุตตี้เนี่ยก็แต่งอ่าแต่งเพลงให้เห็ดเผาะด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็ดนตรีก็ช่วงคุยที่ที่ว่าจะเข้าคุยก็จะเป็นพี่หนูมิเตอร์มาเป่าใส่ให้
ครับ
นะคะแล้วก็พี่ชมพูก็เลยบอกว่าเออบิดบิดหน่อยเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงที่เป็นตลกเราร้องหวานเกินไปมันก็ไม่ดี
จ้ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ลูกลูกท้ายไว้เหมือนเหมือนลายเซ็นของเห็ดเผาะไว้
ใช่ อ่า
อือฮึ
นะคะก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานของพี่นพรัตน์ไม้หอมนะคะก็ขอให้พี่นพรัตน์ไม้หอมคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเลย
ครับ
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 คำพูดใดวาจาใดอาจจะไม่สุภาพสองแง่สองงามบ้างเห็ดเผาะเชิญยิ้มและทีมงานกลับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับผม
ฝากคติเตือนใจไว้สักนิดหนึ่ง
ว่า
ประเทศไทยจะน่าอยู่ถ้าคนไทยให้เกียรติซึ่งกันและกันพวกเราไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
ับ ยังมีวิชาอยู่ปะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะ